สวัสดีครับทุกท่านผมจะมาอัปเดต ข้อมูลของชิบะโทเก้นนะครับหรือว่า shibainu ที่หลายท่านชอบกันนะครับผม เช้านี้นะครับล่าสุดนะครับวันนี้วันที่ 14 กุมภาพันธ์เดือน2ปี65นะครับผมก็9โมง32นาทีนะครับจำนวนผู้ถือครอง <clears throat> holder นะครับผม 1,172,884 holder แล้วนะครับผมก็ 24 ชั่วโมงน่าจะขึ้นประมาณ 0.05% นะครับผมของยอด 1 ล้านนะครับ 1,172,884 holder ขอย้ำนะครับผมแล้วก็ transaction นะครับผมอยู่ยอด transfer นะครับผมประมาณ 6,808,205 นะครับผมนี่คือเป็นสิ่งดีๆนะครับที่มียอดเพิ่มขึ้นทุกๆวันเลยนะครับผมในสำหรับตัวของชิบะโทเค็นนะครับยอดตรงนี้นะครับวัดถึงความต้องการของคนนะครับผมว่ามันมีความต้องการที่จะลงทุนกับตัวนี้จริงๆนะครับผมถ้าเกิดว่าอยู่มาวันหนึ่งจาก 1,172,000 ถ้าเหลือลง 1 ล้านเนี่ยแสดงว่า มันก็ยังไงก็คือคนอาจจะไม่สนใจแล้วก็ได้นะครับนี่คือหลักคิดนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราคาดการณ์ว่าปีนี้มันอยู่ที่เดือนนี้ 1,172,884 ออเดอร์แล้วเราคิดต่อหรือไม่ว่าถ้าเกิดว่า 1 ล้านเรามาคูณวันละ 1% 2% ถ้าเราคูณเดือน 12 เดือนคูณปี 10 ปีมันจะเติบโตแค่ไหนนะครับนี่คือเราใช้หลักคิดในการลงทุนคาดการณ์อนาคตข้างหน้าแต่บางครั้งมันอาจจะไม่เท่านั้นพอดีก็ได้ไม่เป็นไรครับแต่เพียงแค่ว่าเราฝึกไว้นะครับผมโอเคครับคลิปนี้อัปเดตกับเพื่อนๆสั้นๆนะครับผมว่าชิบะโทเก้นมียอดผู้ถือนะครับทางใหญ่ๆเลยครับผมนะ 1,172,884 holder แล้วนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ไม่ได้ ชี้นำให้คุณต้องลงทุนกับเหรียญตัวชิบะนะครับแต่เพียงแค่ว่าผมทำคลิปมาออกให้กับ FC ที่เขากำลังสนใจหรือลงทุนอยู่แล้วจะได้ทราบถึงความเคลื่อนไหวของตัว shibainu นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับผมขอให้ทุกคนโชคดีครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็ติดตามได้เลยถ้าเกิดอยากฟัง ลักษณะของการหาข่าวข้อมูลมาเล่าให้ฟังนะครับแต่เพียงแค่ว่าใช้นิสัยตัวเองลงทุนมากกว่านะครับแล้วก็มาบอกข่าวกับเพื่อนๆนะครับสำหรับคนไหนที่ไม่มีเวลานะครับผมก็ติดตามไว้ได้เลยนะครับผมก็ถ้าเต็มใจก็ติดตามถ้าไม่เต็มใจก็ไม่เป็นไรครับขอให้ทุกคนโชคดีครับผมสวัสดีครับ